กลับมาลุ้นกันต่อนะครับ ภารกิจการกู้ รถแบ็คโฮ HITACHIex120 บูมยาว ของทีมงาน ทรัพย์สมบูรณ์ ที่อำเภอสามพรานจังหวัด นครปฐม นะครับโดยการกู้ของทีมงานรถวินช่างอุ้ยจากรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ รวมไปถึงทีมงานของ ทรัพย์สมบูรณ์นะครับ มีรถแบคโฮ2คัน ฮิโม SH 120แล้วก็โกเบ SK 60ครับ
ยกโยก control หน่อยพี่เผื่อมันค้าง มันค้างวะ เอายังพี่เบสเอายัง
เตรียมตัวสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ จานเบสขึ้นไปแล้วครับ
คันเร่งวะ คันเร่งดิ หลอกมันสาด
โชะแรกครับ ยังไม่ติด
เดี๋ยวไม่ต้อง
เดี๋ยวจะมีการพ่วงแบตเตอรี่ครับ
เดี๋ยวให้น้องไหมต่อน้องไหม
เดี๋ยวทีมงานจะไปเอาแบตเตอรี่มา ทำการพ่วงแบต
ไฟไม่พอต้อง3 ลูก
ในช่วงที่รอแบตเตอรี่ครับขุดเดี๋ยวครับ แบตเตอรี่มาแล้วครับตอนนี้ครับ
วันไหนไม่มีงาน
ช่างหมิงกำลัง ทำการ พ่วงนะครับพ่วงแบต3ลูกเลยครับ เอาละครับติดแล้วครับ เดี๋ยวก็จะทำการ วางบูมนะครับ วางบูมลง
เอาพอตามมุมลง
เอาคอลง
มาแล้วมาแล้ว
พี่เอาคอลง เอาเบาเบาพี่เอาลงเองเลย เบาเลย เบาเบาเบา เร็วพี่เอาน้ำเร็ว
พอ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 
เฮ้ย
ดับดับดับ
ดีพอ
เร็วกินออกแล้ว พี่
ดับเครื่องแล้วครับ
เปิดด้านล่างไว้ให้น้ำมันไหลตกข้างล่าง
เฮ้ย เอาเสือกมาเร็วเร็ว
พี่
เสือกเสือกหมอเบสถอยเร็วมันสิดูดนี่
ดูดยังวะ
หมอเบสจุ่มเลยเร็ว
นี่ดิเสือกไม่เลือดตัดมาเลยพี่จะได้ก่อน
เดี๋ยวให้หิวคืนนี้เร็วนี่
ยกขึ้นได้ปะล่ะ อ๋อนี่ มี
น้ำยัง
เดี๋ยว พี่รีบไปตักก่อนไหม
เร็วๆพี่เร็ว เอาถุงยางใส่มือมาดักเร็ว
รถรับหน่อย
ดัก นี่เขามานี่นี่เดี๋ยวมาเหยียบนี่นะกูนี่ที่เรื่องตัวหมอนี่ มึงมาก่อนนี่เร็ว เร็วมาเหยียบบาด น้ำมันนี่ มัดมัดมัดยกหมอสองหมอนี่ครับ ทั้งรถไป มอไซค์
ด้วย ด้วย
เออ
ด้วยยาหรอ
อยากเอาโยนกุญแจมา แกะพี่ตัวที่สาม
เดี๋ยวจานเบสนะครับจะไปตักโคลนด้านหลังออกครับ วันนี้เป็นวันที่10ของการจมนะครับ จมมา10วันแล้ว เป็นการกู้วันที่3ของทีมงานรถวิน อ้าวพี่โม่ พี่โม่ พี่โม่เอาแล้ว อย่าจมอีกครับนะ โอ้หวาดเสียว อันตรายมากครับ รถวินนี่ที่ขยับเบี่ยงออกไปนี่ก็ไปบนแผ่นเหล็กนะครับคือ ขยับออกจากแผ่นเหล็กไม่ได้นะครับ ธรรมดาเนี่ยรถวินก็อยากจะมายืนอยู่ตรงนี่ครับองศานี้แหละครับ แต่ว่า เลนครับผม ไม่สามารถไปไหนได้เลย ถ้าไปก็ต้องไปกับแผ่นเหล็ก ค่อนข้างลำบากครับสภาพพื้นที่เละหมดทั้งหมดเลย แล้วก็เหตุการณ์ติดลมนี่ก็ตกแผ่นเหล็กนะครับถึงติด ถ้าเกิดรถวินได้องศาดีๆนี่ขึ้นนานแล้วครับ แต่ว่าเนื่องจาก สภาพพื้นที่มันจำกัดแล้วก็บีบบังคับ
คือเก่าต้องไปยืนมองไหนจาน ไปยืนนั่งเรื่องวัฒนา เรื่องอยากเข้าใจ
เอายังไงช่างอุ้ยวางแผน ตักน้ำเอาก่อนครับ ตักน้ำตักโคลน
มาบ่ จ้า มือมานำ ฮะ ถุงมือพูนถุงมือกับไปเล่นอันนี้คนแหน่หมอแบดนั่นมันนำจะคนไหลเสียเส้นตัวละ สามหน่วยมันตัวไหนล่ะ36บ่22 12เรื่องรถ115เทอร์โบวะ
รายการต่อไปนะครับ ก็ทำ พื้นที่ เตรียมการเอารถวินเข้ามา ส่วนพี่โม่ก็จะออกไปเป็นฐานเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งของ SK60 นี่ก็ จะทำการ สนับสนุนอยู่ข้างในเนี่ยครับ เดี๋ยวพี่โม่ก็จะเตรียมพื้นที่กับรถวิน นะครับช่างอุ้ยนี่ไปแล้วครับ เตรียมแล้ว ขึ้นรถวินแล้วไปสั่งการพี่โม่แล้วว่าจะ ยืนตรงไหนอยู่ตรงไหนนะครับ พอได้ที่ก็จะทำการล้าง เอาพี่โม่นะครับล้างด้านหน้ารถวินเอาไว้ แล้วก็จะผูกสลิงโยงมาที่ เจ้าฮิตาชิบูมยาว แล้วก็จะทำการดึงในช่วงเวลาต่อไปครับ พี่โน้ต เสียโน้ตบอกขอน้ำมัน1ถังน้ำมันจะหมด เดี๋ยวรถวินนะครับ พร้อมขยับตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยกลับมาลุ้นกันต่อนะครับผม พักกันก่อนครับสวัสดีครับ